พี่บีซีเป็นคนที่ใจร้อนมาก พี่ไรฟอร์ดก็น่าจะรู้ เขาพยายามที่จะคุยกับพี่ดีๆ เพื่อที่จะรักษาหนูให้อยู่ในแก๊ง ขนาดคนนอกแก๊งยังอยากรักษาให้หนูอยู่ในแก๊งอะพี่ พี่คิดดูแล้วกัน
ดังได้ครับ แต่ว่าถ้าจุดเริ่มต้นของของการตีกันแล้วที่เราต้องเล่นกันขนาดนี้มันมันมากันขนาดนี้
ไม่ ไม่มันเพราะน้องคุณครับมันไม่ใช่เพราะเจ้าหญิงเลย
ขอโทษนะคะ
จริง
หนูขอพูดได้ไหม หนูไม่เคยพูดตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
เจ้าหญิงพูดเลยครับ
เรื่องนี้ครับปาร์ตี้มีเอ่อคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีสามคน หนูพี่บีซีบิน หนูรู้อยู่กับความรู้สึกผิดมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เริ่ม story ทั้งๆที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลย แต่โอเค มันคือคนของหนู มันคือแฟนหนู หนูยอมรับผิดแล้วหนูด่าพี่บีซีตั้งแต่วันแรก ถูกไหม หนูพยายามทำทุกอย่าง ถ้าหนูมีจังหวะอุ้มพี่บีซีได้หนูอุ้ม หนูอุ้มเอ๋อเลย หนูทำทุกอย่างเพื่อแก๊ง หนูอยู่กับความรู้สึกผิดมาตลอดวันนั้นที่พี่เรียกหนูคุยอ่ะ พี่แทบไม่เหลือ choice ให้หนูเลยนอกจากให้หนูออกจากแก๊งหนู พี่แทบไม่เหลือ choice ให้หนูเลยนอกจากให้หนูเลิกกับพี่บีซี ซึ่งตอนนั้นหนูโทรไปบอกเลิกเขาด้วยซ้ำ เพราะว่าหนูรู้สึกผิดไง หนูทำพี่เสียไปกี่ล้าน สี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบล้าน หนูบอกเลิกพี่บีซีด้วยนะวันนั้นน่ะ เพราะว่าหนูเลือกที่จะเดินไปกับแก๊งเพราะหนูรู้สึกผิด หนูด่าพี่บีซีแล้วทำพี่ทำอย่างนั้นทำไม ให้ไปขอโทษคารินซะ แต่แค่คารินนะ เพราะว่าคารินดีกับหนูไง เพราะเขาเป็นคนดีไงคารินน่ะ เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไง เขาเลือกเข้ามาเกี่ยวทำไม แต่คนอื่นหนูไม่รู้มันคือเรื่องของเขา วันนั้นครับ หนูเลือกที่จะเดินเข้าไปบอกเลิกพี่บีซี เพราะหนูจะเลือกแก๊ง พี่บีซีก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นพี่ขอคุยกับพี่ไลฟอร์ดหน่อย พี่ก็คุยกันดี จนหนูคิดว่ามันจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วฮะ หนูทำทุกอย่าง ทำหน้าที่ทุกอย่างส่งเงินแก๊ง
รู้เรื่องครับ
ไปฟาร์ม ทำทุกอย่าง
เตรียมนะเตรียมนะ
ตีไม่ได้ไปซ้อม พี่สงสารหนูบ้างไหม
ตัวที่กิน
พี่ พี่บีซีเลือกสอง choice
เตรียมเลยเตรียมของเลย
เขาไม่เลือกขอโทษอยู่แล้ว
ไม่ต้องปัดของนะใครจะปัดของไปปัดข้างนอกนะ
พี่รู้ไหมว่าเขาทำยังไง เขาเดินเข้ามาถามหนูว่า ถ้าพี่ขอโทษหนู หนูจะโอเค ที่พี่ขอโทษแก๊งหนู
ดราม่าเหี้ยอะไรวะ
หนูมีความสุขไหมกับการอยู่กับแก๊ง หนูบอกเขาว่าไม่ต้องขอโทษ เพราะว่าพี่ไรฟอร์ดรู้อยู่แล้วอะ ว่าพี่บีซีจะไม่ขอโทษ เท่ากับว่าพี่ให้แชร์เดียวก็คือพี่ไม่เก็บหนูเอาไว้ หนูคือความรู้สึกหนูค่ะคือความรู้สึกหนูจริงๆคือไม่เข้าใจอันนี้คืออะถ้าเราบอกว่าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ
ร้องไห้แล้ว
แต่วันนั้นที่พี่ถามว่าเออหนูยังติดต่อกับพี่บีซีอยู่แล้ววันที่พี่วันนั้นที่มี story พี่รู้ไหมว่าทุกคนที่เดินมาเจอกับหนูในทองสุขอะลูกหนูพี่หนูพี่น้องหนูหนูต้องเลิกคบกับคนพวกเขาเหรอครับหนูต้องเลิกคบกับคนแบบนั้นเหรอ หนูนึกว่า story จบเรื่องทุกอย่างจะจบหนูชดใช้กรรมหนูชดใช้สิ่งที่หนูทำไป ไม่ใช่เหรอครับ หนูทำหน้าที่ทุกอย่างในแก๊งได้ดีที่สุดแล้วอะ พี่ไม่เคยถามหนูเลยด้วยซ้ำอะว่าหนูอยากอยู่ต่อหรือเปล่าแต่พี่บีบให้หนูออก มันคือสิ่งที่หนูควรได้ใช่ไหม หนูเป็นคนนึงค่ะที่มีความรักครับ หนูพูดกับแก๊งเลยว่าเออถ้าสมมติแม่งมีปัญหาอีกรอบนึงหนูไม่สนแล้วหนูเลิกเลย เพราะว่าเท่ากับว่าหนูคุมกับคนของคนคุมกับคนของหนูมาให้มายุ่งกับแก๊งของหนูไม่ได้ วันแรกหนูเลือกตี๋หิ้วเพราะหนูคิดว่ามันคือบ้านมันคือครอบครัว พี่บีซีเป็นคนที่ใจร้อนมาก พี่ไรฟอร์ดก็น่าจะรู้ เขาพยายามที่จะคุยกับพี่ดีๆ เพื่อที่จะรักษาหนูให้อยู่ในแก๊งขนาดคนนอกแก๊งยังอยากรักษาให้หนูอยู่ในแก๊งอะพี่ พี่คิดดูแล้วกัน หนูก็คือสมาชิกคนหนึ่งในแก๊งค่ะพี่ หนูทำทุกอย่าง ตามที่พี่บอก ไม่ซ้อมซ้อม แต่ภาพที่หนูออกไปคนจะมองหนูยังไง เรื่องนี้หนูผิดอะไรนอกจากหนูไม่ได้ทำอะไรเลยหนูคุมคนของคนคนในแก๊งไม่ได้เฉยๆ พี่รู้ไหมหนูแบกกับความผิดนี้มากี่อาทิตย์ขอโทษค่ะ หนูแบกกับความผิดนี้มากี่อาทิตย์กี่เดือน ตั้งแต่เรื่องเกิดมาหนูอึดอัดมาก หนูไม่รู้จะมองหน้าเพื่อนยังไงด้วย หนูไม่เคยพูด วันแรกหนูขอโทษวันแรกหนูโดนเรียกคุยเรียกถามเหตุผล ทั้งที่ หนูก็ไม่ได้อยากจะพูดเพราะว่าหนูรู้สึกผิด ทุกคนพูดว่าทุกคนติมาตีเพราะหนูพี่จะคิดว่ายังไงอะ นางเรื่องที่สองเนี่ยทุกคนก็พูดว่าตีเพราะหนูอีกทั้งที่มันไม่ใช่เลยอะ แล้วหนูออกแก๊งอะภาพพจน์มันจะเป็นยังไง วันแรกพี่บอกหนูด้วยซ้ำว่าหนูไม่ต้องออกหนูบอกกับพี่ว่าอะไรหนูบอกพี่ว่าพี่ไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยหนูไม่มีวันออกถ้าไม่มีคนบอกให้หนูออก หนูขอโทษน้องขอโทษไอ้บินด้วยซ้ำบอกว่าเฮ้ยแกฉันขอโทษนะ ฉันเอาเรื่องมาให้แกงฉันเอาเรื่องมาให้อะไร ฉันขอหนูขอโทษไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ย หนูอยากจะถามจริงๆว่าพอกันได้หรือยังอะ หนูนึกว่ามันจะจบเรื่องจะจบครับพี่ไล่ฟอร์ดฟังหนูค่ะ
เอางี้เดี๋ยว
หนูอยู่แบบนี้มานานพอแล้วค่ะ
แต่อยู่ข้างพี่ฟอร์ดปล่อยเขาคุยเลย ปล่อยก็ปล่อยไม่ต้องไปห้าม
พี่ไม่เคยถามความรู้สึกหนูเลยอะจริงอยู่วันนั้นที่พี่ถามความรู้สึกหนูแต่วันนั้น
เบื่อดราม่าว่ะ กลับได้ปะ
มันผลลัพธ์คือไม่ต้องออกนะเจ้าหญิงยังอยู่
ไรฟอร์ดไม่ได้อยู่ในวอ
อยู่ดีๆพี่ให้หนูออก
มามาอยู่ใกล้ๆ
ไม่หนูเบื่อดราม่าหนูไม่อยากฟังบทเรียกน้ำตาน่าเบื่อ
พี่ถามหนูบ้างหรือเปล่า
อ่าซอยซอยซอยมึงมึงเตรียมเช็คคือพี่พี่กูไม่ไว้ใจสีดำอ่ะคือ
พี่ถามหนูบ้างไหม
ไม่ต้องไว้ใจเหี้ยนั้นเสียเวลาน่า
ถ้าวุฒิเคลียร์ปั๊บ
พี่บอกพี่รักคนในแก๊ง
รำคาญ
เออมึงเข้าเข้าใจใจเย็นงั้นก็ไปอยู่ห่างๆก็ได้
หนูไม่ใช่คนในแก๊งหรอก จะมองว่าหนูโลกสวยก็ได้นะที่มันยังอยู่อย่างเงี้ย
เจ๊เจ๊ไปพาวรถเจ๊ไปพาวรถไป
แต่หนูอยากให้พี่เข้าใจความรู้สึกหนูจริงๆกับการที่ทุกคนยังต้องตีกันอยู่เพราะเรื่องเนี้ย
พาวรีบกลับเจ๊
มันไม่จบหรอ คือหนูผิดมากๆเลยเหรอ หนูพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ พยายามแล้วจริงๆ
เจ้าหญิงฟังความคิดไรฟอร์ดบ้างไหม
จนถึงวันนั้น หนูฟังมามากพอแล้วค่ะหนูไม่อยากฟังอะไรอีกแล้วด้วย
งั้นขอพูดก่อนได้ไหม
คารินแป๊บนึง ลองฟังความคิดไหมว่าทำไม ถึงถึงแบบอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้
หนูฟังมามากพอแล้วค่ะพี่พูดกับหนูหลายรอบมากแล้ว
พี่เคยฟังความคิดของพี่คารินพี่ซีบ้าไอซอยและทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้นอกจากผมกับพี่ พี่ฟอนไหม
หมายความว่าอะไรอะบิน
พี่ต้องฟังความคิดเห็นของทุกๆคนพี่อย่างที่ผมบอกพี่วันนั้นว่าให้ลองถามคนอื่นดูเพราะว่าผมอะไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ผมยังไงก็ได้แต่คนอื่นอะผมกับพี่ฟอร์ดอะคือ ยังไงก็ได้พี่แต่ว่าความรู้สึกคนอื่นอะมันไม่ใช่ไง
แล้วความรู้สึกเจ้าหญิงอะมีใครเคยสนใจไหมอะ
ผมอะแคร์ผมถึงบอกว่าเออเนี่ยมันไม่เป็นไรพี่ขอโทษผมก็บอกว่าผมโอเคผมไม่เป็นไรพี่
หลังจากวันนั้นแกเคยละ
ผมยังไงก็ได้อันนี้มันเรื่องส่วนตัว
เคยแกเคยส่งข้อความมาหาฉันไหม
ไม่คือผมอะฟาร์มจนไม่ได้ส่ง
ไม่ฉันถาม
บินบินแป๊บนึงบินแป๊บนึงบินแป๊บนึงฟังเจ้าหญิงก่อน
เลย
ฉันถาม รู้ไหมว่ามีคนเดินเข้ามาคุยกับเจ้าหญิง เรื่องแก๊งอะ มีนะ เป็นห่วง เป็นห่วงมากๆ
แล้วพี่รู้ไหมว่าผมถามหาพี่ทุกวันอะ
เราไม่ถามเราไม่ส่งข้อความมาหรือไม่โทรมาล่ะ
ผมอะไม่ว่างพี่ผมฟาร์มแบบ
แกรู้หรือเปล่าว่าพี่บีซีไม่ชอบแก แต่ฉันยังอยู่กับแก
ผมรู้ ผมรู้
ฉันยังนั่งรถเดียวกับแกและฉันบอกกับพี่จีอย่ามายุ่งนี่คือคนในแก๊ง
ผมรู้ตรงนั้นน่ะ แต่คือผมถามหาพี่ทุกวัน
แล้วยังไงอ่ะเรารู้ไหมแล้วฉันได้รู้หรือเปล่า
จริงๆ จริงๆ คือผมแคร์พี่ตลอดเว้ยผมแคร์พี่ตลอด
ฉันเอ็นดูแกนะ ฉันเอ็นดูแกนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันครับเอาอย่างนี้เลยครับเอาอย่างนี้แล้วกันเจ้าหญิงทั้งบินเลยหรือทุกคนเลยก็ได้ครับ story เนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้ไปแล้วครับเดี๋ยว ตี๋หิ้วขอไปจบที่สภาดีกว่าครับแล้วผมผมอยากให้เรื่องนี้คือคือจบไปเลยอะครับ
งั้นคุยตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมยอม
คุยตรงนี้ไปเลย
ยอมจบตรงนี้เองครับ
พี่คุยตรงนี้ค่ะหนูรู้สึกว่าที่มันเป็นแบบเนี้ยที่ความรู้สึกหนูมันพังอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้คุยอ่ะ หนูรู้อยู่แล้วว่าคนในแก๊งไม่โอเคไม่สบายใจ แต่หนูทำอะไรได้อ่ะ นอกจากต้องขอโทษอ่ะ ขอโทษทุกวันทุกวันจริงๆอย่างวันนั้นที่นั่งอยู่กับรถสามสี่คนหนูจำได้เลยหนูพูดกับใครสักคนว่าขอโทษนะที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเรื่องแก๊งหนูจะพยายามให้ดีที่สุดแต่ถ้าเรื่องความสัมพันธ์หนูไม่รู้หนูจะเป็นยังไง
สามล้าน
งั้นก่อนลินขอพูดได้ไหม ในฐานะที่ลินเป็นเพื่อนกับหญิงมานานมาก คือลินอะ อึดอัดใจมากเลยเว้ยที่ต้องเอาหญิงออกอะ และลินรู้ตั้งแต่แรกว่าหญิงจะต้องเป็นแบบนี้เพราะมันจะอึดอัดมากถ้าแฟนตัวเองทะเลาะกับแก๊งอะ คิดดูดิเราจะอยู่ยังไง ในแก๊งถ้าเพื่อนในแก๊งไม่คุยด้วยกับกับแฟนเราอะคือรู้เรารู้ว่าเพื่อนเราไม่ชอบ เราจะอึดอัดขนาดไหน และลินก็พูดกับหญิงแล้วว่า บอกพี่วีจีนะ เออ อะไรมาคุยกันได้ก็มาคุยกันมันจะได้แบบเราไปกันต่อได้เว้ย แต่ทีเนี้ยรู้ไหมหลังจากจบ story อะที่มันทำให้รู้สึกมากๆเลยพี่บีซีว่าติดเทรนบอกว่าสีต่อไปคือสีกากีพี่บีซีจำได้หรือเปล่า
ไม่เคยโพสต์
พี่โพสต์รูปรถรูปแท็กสีนี้สีสีสูตรลินแล้วก็บอกว่าเนี่ยสีต่อไป
สีน้ำตาล รถฮอยอสีน้ำตาล
อืม พี่มันก็คิดได้ถึงพี่ไม่พูดตรงๆอะแต่ลินอะรู้สึกว่า
ฮอยอเอ็งทำรถสีอะไรวะ วันนั้นที่ถ่ายหน้าบ้านอะ
ลินก็เข้าใจพี่ยังโกรธลินอยู่ยัง
น้ำตาลปะ
ก็สีน้ำตาลแล้วพูดถึงถู
โกรธแก๊งเราอยู่
น้ำตาลน้ำตาล
กระจกอ้าวที่ผ่านแล้วเดี๋ยวกูโดนถูกกระจกตีอีก
เออ
คารินคารินพอปะ
พี่ฟังก่อนว่าเราอะเข้าใจลินอะเข้าใจผิดแล้วลินอะ
ให้โอกาส ให้โอกาสพี่คาให้คาคารินพูดหนูอยากฟัง ไม่หมายความว่าอยากฟังจริงๆเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเข้าใจจริงๆ
มันก็ทำให้ลินแบบ ใช่แล้วดูเดี๋ยวว่าจริงมันต้องอึดอัดใจขนาดไหนที่แฟนตัวเองทะเลาะกับคนในแก๊งอะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเถอะ และการที่เอาหญิงออกอะไม่ได้มีความสุขหรอกนะ ตอนหญิงเข้ามาโคตรดีใจเลยเพื่อนกูกลับมาแล้ว และตอนวันที่เอาที่ที่พี่ฟอร์ดไปตีออกนั่นก็ โคตรเสียใจเลย คิดดูเราต้องเสียเสียเพื่อนคนหนึ่งไปอะและรู้ว่า มันจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมไม่ได้อีกอะ พอรู้ว่ามันจะต้องเข้าใจผิดมันจะต้องโกรธกันอะ ถ้าหญิงถ้าลินไม่แคร์หญิงมากอะ ลินจะเมินแล้วเฉย ลินจะเฉยไปแล้ว ก็อยากให้รู้ว่า หญิงก็ยังเป็นเพื่อนแล้วก็ยัง ลินยังรักรักหญิงอยู่เหมือนเดิม
รู้รู้เพื่อนคือ รู้จริงๆ อย่างกับคนอื่นเนี่ยในเนี้ยในในตี๋หิ้วอ่ะหนูยังมีคุยหนูยังมีขอบคุณส่งข้อความไปขอบคุณเขาเดินเจอหญิง เนี่ยบอกว่าแบบพี่ไม่ต้องห่วงหนูเหมือนเดิม ไม่ได้โกรธใครไม่ได้เกลียดใครแต่แค่รู้สึกว่าสิ่งที่ทำเนี่ย ผิดหรอ ผิดใช่ไหม ผิดใช่ไหมที่พยายามจะทำตัวให้มันปกติ ทำให้โคตรอึดอัด พยายามเว้ยพยายามทำทุกอย่าง
แยกไปก่อนนะครับอยากเหม่อเข้าห้องน้ำมากเลย
ครับ
นั่งรถพี่นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
บอสลินไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
เหม่อสักทีเดี๋ยวโทรฟรีอีก
หลังจากนี้ก็นั่นแหละแต่บอสเลยค่ะ
อ่าให้ให้เขาคุยกันไว้สามคนนะ
คือผม เดี๋ยวผมมาขอจบเรื่องนี้ที่สภาก็ได้ครับแล้วอย่างที่ผมคุยกับเคียยงไว้เลยครับให้ให้ให้จบเรื่องนี้ไปเลยก็ได้ครับ
ผมว่า ผมว่ามันยืดยาวแล้วได้ครับแต่ว่า
มีใครจะคุยกับหนูอีกไหมอ่ะหรือมีใครจะคุยกับพี่บีซีไหมอะ
ก็น่าจะคุยไปหมดแล้วล่ะที่ผมฟังมามันก็วนมาเรื่องเดิมอะ
ฟ้ามานี่
นะครับจิมินเดี๋ยวผมไป ขอจบที่สภาเรื่องนี้ก็ได้ครับแล้ว เดี๋ยวตามที่ตกลงกันไว้เลยครับ
เฮียจิมินฟอร์มวัดจัด
ได้ครับได้ได้
ได้ครับ
แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ปีนี้มันสองพันยี่สิบสามครับ แก๊งมันจะตีกันเดือดแค่ไหนฮะความสัมพันธ์ ของแต่ละคนน่ะมันรักกันได้ครับ
ใช่ครับผมอยากจะบอกว่าเล่นเกมเล่นให้สนุกครับไม่ใช่เล่นให้มันเกิดความขัดแย้งครับคือเราตีกันแค่ในเกมครับไฟล์จบก็คือเพื่อนกันครับ
ถูกต้อง
เมืองก็เมืองเดียวกันครับ แค่นั้นเลยอย่าไปคิดอะไรเยอะครับ
อย่างถั่วงอกก็ยังเป็นเพื่อนกับไรฟอร์ดเหมือนเดิมยังเป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนเดิมอ่ะ ขนาดแต่ตอนนั้น
ผมตีผมตีกับสีเหลืองแทบตายสุดท้ายเราก็ยังเพื่อนกันเหมือนเดิมครับเรา
เอเรียลก็เพื่อนผมทุกคน
ผมตี
คาริน
เรา
ผมก็รู้จักหลายคน
คาริน
ไม่จำเป็นต้อง
ยังเป็นเพื่อนกับสีเหลืองเหมือนเดิมก็
คาริน
เราไม่
ยังเป็น
มานี่หน่อยมา
จำเป็นต้องไป
กับบอสลิสเหมือนเดิม
ลากความสัมพันธ์นั้นมามาตัดจบเพียงเพราะว่าแก๊งตีกันนะครับ
คือผมผมก็ไม่ไม่เคยโกรธใครในทองสุขนะครับตั้งแต่แบบเราจบ story กันมาเนี่ยผมก็คุยดีตลอด
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ฝากอันนี้ผมไม่ได้พูดหมายหมายถึงคุณไรฟอร์ดนะผมผมพูดถึงคนที่ ที่มีความคิดแบบนั้นนะครับ
ครับผมครับผม
เข้าใจไหมครับ ใช่ใช่ใช่ ผมอยากให้แบบเปิดกว้างนิดนึงครับไม่ไม่อย่าไปคิดอะไรเยอะ
สุดท้ายงาน meeting ก็กินเหล้ากินเบียร์กันเหมือนเดิม
ถูกครับถ้าว่างๆก็ชวนกินเหล้าได้
ใช่
โอเคครับงั้น
เอาตามนั้นนะครับตามนั้น
งั้นผมว่าให้ให้เราจบเรื่องนี้กันไว้แค่ตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่ามันเพราะว่ามันมันยาวมา เกินไปแล้วก็มันมันเสียน้ำตาเยอะแล้วครับ ผมอยากให้เรื่องนี้จบจบแค่ตรงนี้ดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสภาครับเดี๋ยวผม จ่ายค่าที่เราเดิมพันกันไว้ให้ครับ
ได้ครับได้ได้
ครับผมครับผม
ครับ
จะไปสภาเลยครับ